สูตร 598 3 ตัวบนงวดนี้ 2 พฤษภาคม 2567 ฝากกดไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีทุกท่านครับ ในวันนี้ครับมาดูการคำนวณตัวเลข 3 ตัวบนนะครับ และข้อมูลที่เราจะใช้ในการคำนวณ มีดังนี้ครับ จะเป็นข้อมูลของตัวเลขรางวัลที่ 1 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวจากงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับหลักการคำนวณครับ จะมีทั้งหมด 3 สูตรดังนี้ครับ สูตรที่ 1 ครับ หลักหมื่น บวกกัน 2 ครั้งครับ บวกหลักพัน 2 ครั้ง บวกหน่วยบนครับ บวกหน่วยล่าง และบวก 8 คงที่ครับ ต่อมาครับในสูตรที่ 2 ใช้หลักหมื่น บวกหลักพัน บวกหลักร้อยครับ บวก 10 ล่าง บวกหน่วยล่าง 2 ครั้ง และบวก 3 คงที่ครับ ต่อมาครับในสูตรที่ 3 หลักแสน บวกหลักหมื่น บวก 10 บนครับ บวกหน่วยบน บวก10ล่าง 2 ครั้งครับ บวกหน่วยล่าง และบวก3คงที่ครับ นี่ก็เป็นหลักการคิดของทั้ง3สูตรนี้ครับ โดยการคำนวณครับเราจะคำนวณย้อนกลับไป3งวดนะครับ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของหลักการคิดครั้งนี้ครับ เริ่มที่งวดนี้ครับในสูตรที่1ได้5บวก5บวก3บวก3บวก3บวก9และบวก8คงที่ครับ ผลบวกครับ เท่ากับ36เราจะเอาตัวเลขที่อยู่ท้ายสุดนะครับของผลบวก ได้เลข6ครับ ในสูตรที่1เลข6ครับ ต่อมาสูตรที่2ได้5บวก3บวก6บวก7บวก9บวก9และบวก3คงที่ครับ ผลบวกครับ เท่ากับ42ได้เลข2ครับในสูตรที่2นี้ครับ ต่อมาสูตรที่3 2บวก5บวก0บวก3บวก7บวก7บวก9และ บวก3คงที่ครับ ผลบวกครับ เท่ากับ36ได้เลข6ครับในสูตรที่3ครับ ผลออกครับเลข3ตัวบนงวดต่อมา626ครับ ตัวเลขที่เข้าครับ เลข6สูตรที่1ครับ เลข2ครับสูตรที่2และ6นะครับเข้าสูตรที่3ครับ ถือว่าได้ถูกต้องครับงวดที่1งวดต่อมาครับใช้เป็นตัวเลข997 626ล่าง78ครับ สูตรที่ 1 ครับ ได้9บวก9บวก7บวก7บวก6บวก8และบวก8คงที่ครับ ผลบวกครับเท่ากับ54ได้เลข4ครับในสูตรที่1ครับ ต่อมาสูตรที่2ครับ ได้9บวก7บวก6บวก7บวก8บวก8และบวก3ครับคงที่ ผลบวกครับเท่ากับ48ครับได้เลข8ในสูตรที่2เลข8ครับ ต่อมาในสูตรที่3ครับ ได้9บวก9บวก2บวก6บวก7บวก7บวก8และ บวก3คงที่ครับ ผลบวกครับเท่ากับ51ได้เลข1ครับในสูตรที่3ผลออกครับเลข3ตัวบน งวดนี้481ครับ มีตัวเลขที่เข้านะครับก็คือ เลข4ครับสูตรที่1เลข8ครับสูตรที่2และ เลข1ครับสูตรที่3ถือว่าการคำนวณของเราได้ถูกต้องครับ ต่อมาครับ งวดต่อมาใช้ผลตัวเลขคือ 803481 ล่าง 90 ครับ สูตรที่ 1 ครับ ได้ 0บวก0บวก3บวก3บวก1บวก0และบวก8คงที่ครับ ผลบวกครับ เท่ากับ 15 นะครับ ได้เลข5ในสูตรที่ 1 ครับ ต่อมาเป็นสูตรที่ 2 ครับ ได้0บวก3บวก4บวก9บวก0บวก0และบวก3คงที่ครับ ผลบวกครับเท่ากับ19ได้เลข9ครับ ในสูตรที่ 2ก็มาเป็นสูตรที่ 3 ครับ ได้8บวก0บวก8บวก1บวก9บวก9บวก0และบวก3คงที่ครับ ผลบวกครับ38นะครับได้เลข8ในสูตรที่ 3 ครับ ผลออกครับ3ตัวบนเลขที่ออกในงวดที่ผ่านมานี้ครับ ออก598มีตัวเลขที่เข้า เลข5นะครับสูตรที่1เลข9ครับสูตรที่2และ เลข8ครับเข้าสูตรที่3นะครับ ถือว่าการคำนวณในงวดนี้ถูกต้องครับ งวดต่อไปนะครับเป็นการคำนวณตัวเลขในงวดนี้กันครับ จะนำผลตัวเลขรางวัลที่1 9 4 3 5 9 8ครับ และล่าง79นะครับ สูตรที่1ครับ ได้4บวก4บวก3บวก3บวก8บวก9และ บวก8คงที่ครับ ผลบวกครับ เท่ากับ39ได้เลข9นะครับ ในสูตรที่1ครับ ต่อมาเป็นสูตรที่2นี่ครับ ได้4บวก3บวก5บวก7บวก9บวก9และ บวก3คงที่ครับ ผลบวกครับได้เท่ากับ40ได้เลข0นะครับในสูตรที่2นี้ครับ ต่อมาครับเป็นสูตรที่3 ได้9บวก4บวก9บวก8บวก7บวก7บวก9และบวก3ครับคงที่ ผลบวกครับเท่ากับ56ได้เลข6นะครับ ในสูตรที่3ได้เลข6ครับ สำหรับผลออกครับในงวดนี้จะต้องรอผลวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ครับ และตัวเลขที่เราคำนวณได้ คือ 906 ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ